จักดอกละแม่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกหก
ดอกใหญ่ดอกน้อยปวดกระหกครับ
มันมาเลยพี่น้องเลย
ว่ามันสิบ่ได้เฮ็ดว่าสิกลับแล้วเด้ครับนี่
พูดกระไรค่ะ
คนหลายโพดคนหลายเกินเฮ็ดออกบ่ทัน บ่ได้ถ่ายคลิปยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเฮ็ดบ่ค่อยออกครับ
ฝนกำลังตกเมื่อคืนพี่น้อง
รอฝนรอบนี้เบิ่งอีกจักรอบครับ อืมดอกงามสะอาดอยู่ครับนี่ ขนาดฝนใส่
เห็ดกำลังโผล่พี่น้อง
อืม ดียามเช้าๆนะครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ช่องน้องไอซ์พาตะลุยกับพามาเลาะหาเห็ดคือเก่าล่ะครับ ออกมาก็บ่ทันแจ้งดีครับนี่มาแจ้งอยู่ป่าครับ นี่ก็มากับแม่น้องไอซ์คือเก่าล่ะครับนี่
สวัสดีค่ะ
มาพ้อเห็ดแล้วครับ
พอกันอีกแล้วค่ะ เป็นหน้าที่ไม่พอ ไม่พอค่ะ ไม่หา
โอ้เห็ดละโงกครับพี่น้อง
ทางเฮ็ดงู
ละโงกขาว
มาพี่น้องให้งูขาวค่ะ
ขาวขาวเหลืองยาวๆ
ใหญ่นะคะ
ขาวครับพี่น้อง
ขาว
ละโงกขาวไข่ใหญ่เลยครับ พี่น้องแม่ไอ้พ้อเห็ดละโงกเหลืองนะครับ เอ้ยเบิ่งครับ
อย่าร้ายเลยพี่น้อง
เหลืองเออเฮยอยู่ครับนี่ รู้จักดอกละแม่
หนึ่งสองสามสี่ ห้าหกหก
ดอกใหญ่ดอกน้อยปวดกระหกครับ
มันมาเลยพี่น้องเลย
ว่ามันสิบ่ได้เฮ็ดว่าสิกลับแล้วเด้ครับนี่
พูดกระไรค่ะ
คนหลายโพดคนหลายเกินเฮ็ดออกบ่ทัน บ่ได้ถ่ายคลิปยาวๆให้พี่น้องได้เบิ่งเลยเฮ็ดบ่ค่อยออกครับ
ฝนกำลังตกเมื่อคืนพี่น้อง
รอฝนรอบนี้เบิ่งอีกจักรอบครับ อืมดอกงามสะอาดอยู่ครับนี่ ขนาดฝนใส่
เห็ดกำลังโผล่พี่น้อง
อืม นี่แม่ดอกหนึ่ง โอ้หลายอยู่ตัวนี้หกเจ็ดดอก ได้ปนย้อนนี่ นี่แม่ซื้อหน้ากล่อง ไข่งามๆ เออ
เดียวแปดดอกพี่น้อง
นี่ดอกน้อยๆก็มี
ว้าว
ขายาว
เดียวก็ลูกสาวมาเอาหมู่บ้านค่ะ น้องออยมาเอา
ต้องใส่กระตาใหญ่โพดครับเบิ่งเห็ดครับ
รุดจนเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะพี่น้อง
ฝนตกใส่เห็ดที่บ่ค่อยสะอาดครับ เปียกครับ โอ้เบิ่งห้อย หาต่อนะครับเนาะ แม่น้องไอ้พ่ออีกแล้วครับพี่น้อง
มาแล้วค่ะ
เออดอกงามๆเลย
มาแล้ว
อู้ใหญ่แท้
ค่ะ มาพี่น้อง
มันละครับมันละครับก่อนจะเมื่อบ้าน อันนี้แม่นบ่นี่อุ้ย
อืม
<laughs> บ่เห็นเลยมันหนึ่งเกือบเหยียบ
เป็นตาครับพี่น้อง คนมาหาอีกรอบหนึ่งได้พี่น้อง ดวงยังดีนะพี่น้องเนาะ เคลียร์เดทหนังอ้อย
เหยียบข้างหลังเลย
ไป
อ่อนซ่อนเลยพี่น้องเลยดอกงามๆครับ โอ้เหลืองครับมันนี่
หมูเหลืองเสียได้พี่น้องเสียเพราะให้ลงงูขาว จะหอม
ขาออกคิ้วๆ
อืมเหงาใหม่พี่น้อง
มันเกิดอย่างต้นขั้นจ่องครับ มีโฮมเน่ ดอกงามพี่น้อง
คลิปเดทน้องออยว่าน้องออยมาเอาหมู่หนึ่งพี่น้อง โอ้แสดงว่าเฮ็ดหมู่นี่บักใหญ่เลยเนาะ
จุ่มน้อยๆครับ
โอ้
ข่าวท่าข่าวทายเลยแหละครับ ว่าสิบ่มา
มันเป็นสิบ่ได้เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเด้อ
มันอยู่ครับพี่น้อง เห็ดผึ่ง
โอ้โหขาวพี่น้อง
เห็ดผึ่งออกขาวๆพี่น้อง แซ่บแห้งเห็ดนี่ครับ
แกงใส่ก็เฮ็ดละงูแซ่บเลยพี่น้อง
เห็ดผึ่งเขาไหวเห็ดนี่มาแทน เห็ดผึ่งเขาบ่ออกแล้ว
แกงละงู
อืมครับ อืมเป็นสองดอกเลย มันมันนะพี่น้องพอได้ป่นได้แกงกันข้างหลังอีกแม่นบ่ เนี่ย อู้ เกือบเฒ่าแต่บ่เฒ่า งาม อืมพี่น้อง พ้อเห็ดขี้เถ้าแล้วครับ
ขี้เถ้าพี่น้อง งามงามเนาะ
จุ่มแฝด จุ่มบักใหญ่ครับนี่
อืม งามเลยพี่น้อง
เห็ดหยังนี่
เฮ็ดอะไรพี่น้อง
ทำเห็ดไข่ สีออกขาวๆเกือบเฒ่าแล้วครับ อืมพี่น้อง ออกจากป่าเห็ดระโงกก็มาหาเบิ่งเห็ดตับเต่าครับพี่น้อง ยังไงมันหาพ้อแล้วมั้งครับพุ่น มีบ่แม่ โอ้พุ่น เกือบเฒ่านี่
อยู่บักในเลยพี่น้องเอ้ย
โอ้ อยู่ในหลืบแห้งแท้พี่น้อง
ค่ะ
เอาไปเบิ่งไกลๆครับ
อืม
ลมต้นแล้วครับ
อยากแห้ง
ต้นหยังต้นหัวลิง นี่ดอกหนึ่งแม่ ดอกนี้แม่นสิเกือบเฒ่าแล้วมดตอมเต็มเลยครับ เจ้าของมด โอ้เจ้าของมดเจ้าของเห็ด นี่ครับ มาท่านเฒ่าดอกครับ
มาลามหัวไกลๆเลยพี่น้องเอ้ย
จักงัวจักควายเขาล่ามไว้แถวนี้ ถ้าเขาเลาะก็สิพ้อเถอะครับ
ฝากกดถือด้วยค่ะ
มดไหม มดดำมดคันไหม
นี่ค่ะ
อืม
จังเลยพี่น้อง
ดอกมาท่านเฒ่าดอกเคาะก็ออก
งามเลยพี่น้อง
ดอกงามๆครับ
แข็งดีฮะ
สองดอกก็เอาครับ
ปวก
จะได้เก็บหลายๆฝนตกแห้งๆครับตกก็บ่แห้งครับเมื่อคืน พี่น้องเช้านี้ได้ส่ำนี้แหละครับนี่ได้ป่นหนึ่งแกงหนึ่งครับนี่เห็ดระโงกดอกงามๆครับ เห็ดตับเต่าแล้วก็เห็ดหยังนี่เห็ดเผิง
เห็ดเผิง เผิงข้าม
เห็ด เห็ดเผิงข้างครับดอกงามๆเหมือนกันนะครับ จะได้ ก็ฝากช่องน้องไอซ์พาตะลุยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนั้นด้วยครับเด้อ คลิปนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะ ขอบคุณหลายครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ